สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็เนาะ พี วี ซี ขนาด สี่ หุนครับ ยาวก็ สี่ เมตรเนาะ เอามาทำอะไรล่ะครับ เดี๋ยวผมพาไปวัด ต้นที่เสียบข้างครับ อายุ หนึ่ง ปี แปด เดือน กับ กับ เอ่อ เจ็ด วัน ก็ต้นนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปวัด เรามาดูต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้เป็นต้นที่มี มีการติดเชื้อของโรคฟิวซาเรียมเนาะ ผมทำการตัด ตัดยอดครับ ตัดกระโดงไปเนาะ แล้วก็เลี้ยงกิ่งข้างไว้ ซึ่งกิ่งที่มัน มันเน่า แล้วก็กิ่งที่มันติดเชื้อราครับ ผมก็ตัดเนาะ ตัดแล้วก็พ่นยาเชื้อราไป ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วครับ เริ่มฟื้นแล้วเนาะ แต่ว่าการที่มันจะเจริญเติบโตต่อไปนะ มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ อายุของมันก็สี่ปีกว่าแล้วครับ ก็ผ่านการที่มันจะตาย มาได้ก็ถือว่า ถือว่าดีแล้วครับ ต่อไปก็ต้องบำรุงกันต่อเนาะ มันเคยสวยครับ ต้นนี้มันเคยสวย แต่ว่า ก็อย่างว่าแหละครับ มันติดเชื้อฟิวซาเรียมเนาะ กิ่งมันก็ แห้งไปเลยครับ ยอดมันก็แห้งไปเลยเนาะ ก็ทำการตัดจนเหลือตอมันครับ เราเดินไปดูดีกว่าครับ ต้นที่เราจะทำการวัดเนาะ อาจจะเป็นต้นที่ ใหญ่ที่สุดเนาะ จากการเสียบ เสียบข้างรอบ รอบใหม่ ก็หนึ่งปีแปดเดือนกับเจ็ดวัน ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ใช่ครับ ต้นนี้ยังไม่ ไม่สูงที่สุดเนาะ มาดูกันครับ เพื่อนๆต้นนี้เนาะ ต้นนี้อาจจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็อาจจะเป็นต้นที่สูงที่สุดเนาะ กิ่งแขนงมันก็ในทรงพุ่มมันก็เยอะ เยอะมากครับ ยังไม่มีการตัดแต่งออกเนาะ เนื่องจากความชื้น ความชื้น เนื่องจากฝน ความยาวของท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุนก็สี่เมตรเนาะ สี่เมตรครับ สี่เมตรก็ถือว่ายาวอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปวัดกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ ผมแหย่เข้าไปชิดลำต้นไม่ได้ครับ เนื่องจากกิ่งแขนงมันเยอะเลยครับ ต้องขออภัยเนาะ แล้วก็ ความโค้งของมันก็ พอสมควรครับ เนื่องจากผมตั้งไว้ตากแดดตากฝน มันก็เกิดความโค้งของ อ่า พี วี ซี นะ เราไปดูกันเลยครับว่ามันสูงกี่เมตร ยังไม่มีการตัดใดๆนะครับ นี่ครับ ข้อต่อมัน แล้วก็เอา จรดดินเลยนะ จรดดินขึ้นไปครับ ร่องรอยของการเสียบข้าง สูงจากพื้นดินก็ประมาณสัก แปดสิบเซน แปดสิบเซนเห็นจะได้ครับ เจ็ดสิบแปดสิบเซนครับ กิ่งแรกที่ผมไว้ก็เกือบประมาณเมตรหนึ่งครับ สูงจากพื้นดินเนาะ เนื่องจากเราทำให้เกิดลมมันถ่ายเทในส่วนของใต้โคนครับ ไม่ให้เกิดความชื้นเนาะ เราไปดูกันเลยครับว่าสูงกี่เมตรแล้ว นู่นแหละครับ ความโค้งของมันของท่อ พี วี ซี เห็นไหมเพื่อนๆ มันมีความโค้งอยู่เนาะ น่าจะสี่เมตรกับหนึ่งฟุตครับ สี่เมตรกับหนึ่งฟุตเนาะ เนื่องจากกิ่งกระโดงมันสูงขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งฟุต ต้นนี้ก็มีการ drop ยอดไว้แล้วครับ มีการ drop ยอดไว้แล้วเนาะ เนื่องจากต้นประมาณหนึ่งปีผมจะ drop ยอดหนึ่งทีครับ เพื่อให้กิ่งมันออกทางข้างเนาะ ตอนนี้ก็สูงขึ้นไปประมาณสี่เมตรกับหนึ่งฟุต ไม้บรรทัดครับ ใบมันก็อยู่ในช่วงของใบเพสลาดเนาะ มีการ ระบาดของเพลี้ยไฟในช่วงหน้าแล้งพอสมควรครับ ใบนี้ก็จะทำการร่วงเนาะ อีกไม่นานก็จะร่วงครับ ใบก็จะเหลือง ก็ถือว่า สมบูรณ์ พอใช้ได้เนาะ ก็ต้นที่ใหญ่ที่สุดครับ ครับ แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่มันมีอยู่ประมาณสัก สี่ต้น เนื่องจากเป็นแถวสั้นครับ แล้วมันติดพวกมังคุดเนาะ มังคุดตรงนู้น เป็นแถวยาวมาเลยครับ แล้วก็จะมีต้นส้อม ซึ่งผมเอาต้นทุเรียนพื้นบ้านมาลงไว้ครับ ต้นส้อม ต้นนี้ก็ทรงพุ่มสวยครับ เดี๋ยวเอาไม้ เอาไม้ไม่ใช่ไม้ครับ เป็นท่อ พี วี ซี เนาะ ไปวัดดูครับว่ามันจะสูงเท่าไหร่เนาะ อ่า เพื่อนๆครับ ก็ความสูงเนาะ สามเมตร สี่เมตรยังไม่ถึงเนาะ เนื่องจากกิ่งมันห้อยครับ กิ่งกระโดงมันห้อยเนาะ กิ่งกระโดงมันโค้ง โค้งมาหน่อยนึง ก็อยู่ราวๆสักสามเมตร สามเมตรนิดๆครับ ประมาณสามเมตรสิบ น่าจะได้เนาะ ส่วนความใหญ่ของมัน ความใหญ่ของมันก็น่าจะขวด ขวดโค้กไม่ถึง ขวดโค้กไม่ถึงครับ แต่ก็กำไม่มิดเนาะ กำไม่มิดครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรทำเช้าๆ ก็พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนเสียบข้างเนาะ หนึ่งปีแปดเดือนกับเจ็ดวัน ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ